สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรรณนิชาก้านแก้ว เป็นตัวแทนเยาวชนกลุ่ม S U S D N Thailand นะคะ อยู่โรงเรียนปราจีนราษฎรอำรุง จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ โควิด สิบเก้า นะคะ ในปีนี้ก็ยังมีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งก็มีการฉีดวัคซีนไปบ้างแล้วเพื่อป้องกันโควิด แต่ก็ยังไม่สามารถป้องกันได้หมด เพราะว่ามีบุคคลบางคนก็ยังไม่สามารถฉีดได้ เนื่องด้วยปัญหาต่างๆมากมายค่ะ ถ้าเรามีการป้องกันโควิดตั้งแต่เนิ่นๆ โดยวิธีต่างๆมากมาย ถึงยังไม่ฉีดวัคซีนเราก็สามารถป้องกันโควิดได้นะคะ เรามารู้วิธีการป้องกันโควิดง่ายๆเบื้องต้นกันเลยนะคะ หนึ่งก็คือใส่หน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้งค่ะ สอง เว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร ถ้าเราไปพบเจอกับผู้คนอื่นๆ หรือไปพบปะกับผู้คนอื่นๆ สาม ล้างมือบ่อยๆ หรือฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อโรคที่เราไปสัมผัสมาค่ะ สี่ ควรอยู่แต่บ้านไม่ออกไปไหนค่ะ เพราะว่าเพื่อหลีกเลี่ยงการพบเจอผู้คนมากมายและหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับเชื้อ ทั้งนี้เราก็ควรรวมพลังกันช่วยหมอพยาบาลนะคะ เพื่ออยู่บ้าน อยู่บ้านเพื่อช่วยในการลดการติดโควิดนะคะ ขอบคุณค่ะ